เหตุเกิดขึ้นนะ ประตูสวรรค์มีหญิงสาว3คนกำลังยืนรอคำพิพากษาของ St. Peter อยู่ St. Peter ข้ามีคำถามจะถามเจ้าง่ายๆ เพื่อเป็นการเลือกว่าจะส่งเจ้าไปประตูไหน St. Peter จึงถามสาวคนแรกว่า เจ้าจงบอกสถานภาพของเจ้าตอนก่อนแต่งงานและหลังแต่งงานสิ สาวคนแรก ก่อนแต่งงานข้ายังเป็นสาวบริสุทธิ์หลังจากแต่งงานแล้วข้าก็ยังคงความบริสุทธิ์เอาไว้ St. Peter เยี่ยมมากเจ้าเป็นคนดีจริงๆงั้นเจ้าเอากุญแจทองไป หลังจากนั้น St. Peter ก็ถามสาวคนที่สองด้วยคำถามเดียวกัน สาวคนที่สองจึงตอบว่า ก่อนแต่งงานข้ายังเป็นสาวบริสุทธิ์แต่หลังแต่งข้าไม่บริสุทธิ์แล้ว St. Peter เจ้าก็เป็นคนดีใช้ได้ที่รักษาความบริสุทธิ์เอาไว้ก่อนแต่งงั้นเอากุญแจเงินไป ต่อมา St. Peter ก็ถามสาวคนสุดท้ายด้วยคำถามเดียวกัน สาวคนสุดท้าย ข้าไม่เคยรักษาความบริสุทธิ์ไว้เลยข้ามีเซ็กส์กับผู้ชายทุกคนที่พบทั้งก่อนแต่งและหลังแต่งทุกที่ทุกเวลาที่ทำได้ St. Peter เยี่ยมมากเลยงั้นเจ้าเอากุญแจห้องข้าไป